ใครฆ่ากูเร็วกูโกรธเลยอะตอนเนี้ยเจอกัน
ใครเมื่อกี้จานฟูกูบอกว่าใครกล้าคูกูโกน
ใครฆ่ากูเร็วกูโกรธเลยอะตอนเนี้ยเจอกัน
ไม่เหรอมีป่ะ
เอากดไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปฆ่า
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอเค
เอาราตานี้ตั้งใจเล่นเจอกัน
อย่าฆ่าไอ้ฟุก
ใครฆ่ากูเร็วกูโกรธเลยอะตอนเนี้ยเจอกัน
เชี่ย
โอ้โห
ไอสัตว์กูบอกว่าอย่าฆ่าไฟแรก
โอ้ยยังขันฟู
กูบอกว่าอย่าฆ่าไฟแรกแล้วฆ่าคนเดิม
เอาฆาตกรออกเลยครับสีเหลืองงับเลยครับคากล้องเลย
เฮ้ยอะไร ไม่ใช่แล้ว
ตามตูดมาพวกนี้ก็เห็นพวกนี้ report เนี่ย
ไม่ใช่แล้วฉันไม่ได้อยู่ตรงกลางเลยบอส
คนนี้เดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวก่อนคือเราควรให้คนทุกครั้งควรให้คนกดโขงเป็นคนพูดครับเชิญครับคนนี้
เห็นตรงหน้าชีพจรค่ะ
เห็นสีเหลืองอ่ะให้สีเหลืองพูดครับ
ผมไม่ได้อยู่ตรงกลางเลยครับไอ้บอสแกมั่วแล้ว
สีเหลืองอยู่ตรงลาวานั่นแหละครับ
ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยบอสแกอย่ามั่วแกใส่ร้ายฉันงั้นเหรอ
มีใครเห็นสีเหลือง
มีใครยืนยันที่รู้ไหม
แล้วมีใครเห็นไอ้บอสบ้างไหม
ยืนอยู่กับสีเขียวและสีดำครับแต่ไฟดับสีเขียวเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าฆาตกรเป็นใครนะแต่กูจะขอสาปแช่งมึงเข้าใจปะ
ขยะมูลฝอยเรามา
ตายสีเหลืองแน่นอนครับเขากินแบบเหลือแต่น่องอ่ะ
กินอะไรฉันไม่อยู่ตรงกลางเลยนะฉันไม่อยู่ตรงนั้นเลยบอสแกอย่ามั่ว
ผมเห็น
เหลืองอยู่ไหน
ผมกำลังจะเดินไปแก้ไฟครับ
ทำให้เด็กนาฮี
เอาไง
ผมรู้จักกันมามันไม่เคยโกหกนะพี่
อ้าว
ไม่เคยโกหกเกมที่แล้วมันเป็นผีมันค่ะ
สีเหลือง
โกหกตอนที่ชื่อผมเป็นสีแดงเท่านั้นแหละเอาลืมหมด
เอ้า เจริญละมึงไอ้บอสไอ้เหี้ย
ไหนบอกว่าจะ skip กันอ่ะ
กูเชื่อมึงไงสัสโอเค
เอาราตานี้ตั้งใจเล่นเจอกัน
อย่าฆ่า
ฆ่าผมเลย
ไปละเจอกัน คนนี้กรีดแบบว่าอยากรู้
โอ้โห
ไอสัตว์กูบอกว่าอย่าฆ่าไฟแรก กูบอกว่าอย่าฆ่าไฟแรกแล้วฆ่าคน
กูเตรียมมาอีกชุด อันนี้กูกินหมดแล้ว อันนี้กูกินหมดแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ตามตูดมาโพนี่ก็เห็นโพนี่ report เนี่ย
อันนี้กูเตรียมมาเผื่อช็อตแบบนี้เลย ไอ้เหี้ย กูเตรียมมาเผื่อเลย กูรู้เลยว่าเดี๋ยวต้องมีอีกแน่นอน
พี่ปุ้ยอยู่ไหนวะพี่ปุ้ย กูจะเก็บจะปิดปากไอ้บอสก่อนไอ้สัส ต้องให้พี่ปุ้ยเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแตก อุ้ยสีเขียวตายไปแล้ว
เฮ้ย สีเหลืองครับ
ฮะ
ศพอยู่ตรงต้นห้องต้นไม้ครับแล้วมีแค่สีเหลืองเดินออกมา
ศพไอ้บอสเนี่ยมันตายนานแล้วครับผมจะบอกให้ผมดูชีพจรศพไอ้บอสเนี่ยมันตายโคตรนานแล้วครับ ถ้าใครดูชีพจรมั่ง
คุณเดินมาคุณไม่เห็นเหรอครับ
ผมไม่ได้ผ่านห้องต้นไม้เลยครับผมมาจากซ้ายล่างฮัลโหล
ต้องซ้ายล่างห้องต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
เออแล้วโพนี่อ่ะโพนี่ตายนานยัง
โพนี่ผมที่ล่าสุดที่ผมดูผมยังไม่ตายนะ
ไม่แต่คุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งนานแล้วไงตั้งแต่ตาแรกแล้วอ่ะ
เราเจอ
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
ท้ายที่ห้องไอ้นะห้องยิงหินอ่ะ
ศพมันก็ไม่ ดูยากนะครับถ้าอยู่ในห้องนั้นอ่ะ
อีกอย่าง
มันก็เจอนะ
เราเห็นโพนี่วิ่งไปทิศเดียวกันกับทางคุณสีเหลืองคุณสีเหลืองเห็นโพนี่บ้างไหมอ่ะ
ไม่เห็นครับเขาลงไปขวาล่างมั้งผมไม่ได้ไปอ่ะ
ขวาล่างเหรอ
ใช่
ก็คุณก็ไปขวาล่างไม่ใช่
อันนี้ผมขอ
ไม่ได้ไปครับ
พูดแก้ต่างตัวเองหน่อยถ้าเกิดว่าผมพูดน้อยผมเหนื่อยนะครับ
ผมสงสัยสีเหลืองครับเพราะเดินมาจากห้องที่มีศพอ่ะแค่นั้นแหละ
จิน
ผมเดินออกมาจากห้องที่มีศพตรงไหนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะศพอยู่ห้อง O2 ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วผมออกมาจากห้องที่มีศพตรงไหนใครดูกล้องอยู่ช่วยบอกที
ไม่แต่มันอยู่โซนซ้ายไงผมก็ไม่รู้
ผมไม่ได้เข้าไปในห้อง O2 เลยครับใครดูกล้องอยู่ช่วยบอกที
มีใครดูกล้องไหมครับ
มีผมดูกล้องแต่สลับดูกับหลายคนนะมีไอแหบก็ดูกล้องไม่เหรอใช่ป่ะ
แต่พี่แหบไม่ดูนะตอนนั้นน่ะเดินลงมาด้วยกัน
ผมเดินลงมาแล้วพี่ผมเดินลงมาก็คือยังไม่เจอ
ประมาณ3
ศพไอ้บอสเนี่ยมันตายเป็นชาตินะครับผมจะบอกให้ ใช่ศพไอ้บอสมันตายเป็นชาตินะครับ
เอาไงดี
แต่ผมสงสัยคุณอ่ะนั่นแหละ
สงสัยเหมือนกัน
ต้องเอาชัวร์นะไม่งั้นเกม
ได้ผมก็เขาออกมาจากห้องที่มีศพแบบพี่
ชัวร์หรือเปล่า
แต่กูเชื่อนะแต่กูเชื่อ
เอ้า
ไม่ทัน
แล้วไม่มีคนโหวต skip โอ้โอเคเจอกันจีจีตัวดับเบิลคิวลาก่อน เชื่ออะไรวะไอ้โคตรจะมั่วเลย อย่างมั่ว
ผมได้ยินเสียงฟันใกล้ๆเลยอะแต่ผมหาไม่เจออะ
ศพอยู่ไหนล่ะเสียงฟันใกล้ๆอ่ะ
ไม่ผมได้ยินพี่แต่ผมหาไม่เจอจินนี่เจอก่อน
อ้าวมันควรเจออ๋อน้องจินนี่เป็นคนแจ้งกันจนจินนี่เจอศพที่ไหนจ้ะ
อันนี้คือโดนฆ่ากี่คนเนี่ย โดนฆ่าสองคนเนี่ย
สองคนเลยครับสองคนเลย
นี่หนูเจอศพพี่แหบ
แต่ถ้าแบบนี้ก็คือฆาตกรมีคนเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคนฆ่าสองคนและฆาตกรมีสองคนเนี่ยก็คือเกมจบไปแล้วนะอันนี้คือฆาตกรมีคนเดียวก็สีเหลืองก็น่าจะถูกแล้ว
ผมขอถามได้ไหมว่าพี่ปุ้ยอยู่ไหนเมื่อกี้พี่
ตะกี้ก็คือพี่อยู่ตรงไอลาวาเขาเรียกลาวา
ธามะอยู่ไหนอะ
ทาไม้อยู่ห้องคอมมู
ผมจะเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดแบบถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยไอหยองครับเป็นผู้บริสุทธิ์ 100% ครับผมก็เพราะว่าไอหยองเนี่ยมันเป็นคนเอาสีเหลืองออก แต่ถ้าพี่เชื่อไอหยองครับไอหยองว่าไง
พี่เป็นคนเอาสีเหลืองออกด้วย
คือผมเป็นคนผมสงสัยคนที่อยู่ใกล้ใกล้ผม
เป็นคนอะไรอย่างนี้เลยใครใกล้มึงที่สุด
ถ้าเอาตามตรงก็พี่แหละเพราะว่าผมได้ยินเสียงฟันชึบในห้องแอดมินใช่
จริงเหรอหยอง
มีใครอยู่อีกไหมอ่ะ
ฟันเหี้ยนี่มั่วจัดเลยโคตรจะมั่วของโคตรจะมั่วเลยไอ้
สัสเชื่อมึงกูอยู่ห้อง กูอยู่นอกห้องครับ
ก็จริง
กูอยู่ตรงลาวานะ
ก็แต่ผมได้ยินเสียงชึบเลยอ่ะ
กูจะ protect มึงยังไงมึงอยู่ข้างในหรือมึงอยู่นอกกูจะ protect มึงทำไมเนี่ยมึงมา blame กูเนี่ยถ้าเกิดว่ากูเป็นคนร้ายกูจะออกตัว defense มึงทำไมวะแบบใส่
มั่วสัส
ก็ได้ไง
ก็จริงแต่คือกูอยู่นอกห้องอ่ะมึงไม่เห็นกูเหรอ
ก่อนไฟดับนี่ใครอยู่ตรงไหนบ้างนะ
ผมอยู่ตรงห้องแอดมินครับเสียงชึบเลยแต่ผมหาไม่เจอไฟมันดับ
ผมอยู่นอกห้องแอดมินครับแต่คือประตูมันล็อกด้วยไงแล้วผมอยู่ข้างนอกครับพยายามเปิดประตูแต่ข้างในเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นนะศพอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยครับ จินนี่ศพอยู่ไหนครับ
อย่างมั่วฟันชื่อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงใช้หูฟังตัวไหนเนี่ยกูจะไม่ซื้อใช้รุ่นเดียวกับมึงเลยสัตว์
แต่มีคนหนึ่งที่ตายใกล้ๆเลย
อ๋อ
ตายสองคนเลยครับ
skip ได้ครับ
โคตรจะแบบฟันชื่อมึงฟันชื่อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงหูฟังตัวไหนเนี่ย ปิดแม่งให้หมด โอ้หน้าฆ่าจินนี่ผมฆ่าไม่ได้วะ ต้องปิดไฟแล้วฆ่าแบบเนี้ย อุ้ยฆ่าแม่งเลยพี่ฆ่าแม่งเลยไม่มีใครมาเจอแล้วฆ่ามัน ไม่ควรกดปุ่มมันนะแบบนี้
ครับผม
หนูว่า
ไม่มีใครตายเนี่ย
หนูว่าน่าจะเป็นพี่ปุ้ยอะ
ทำไมถึงคิดงั้นล่ะครับ
ผมอยู่กับพี่ปุ้ยผมไม่โดนเลยนะใช่
คือแต่ก็คือผมก็จะบอกว่าอันเนี้ยถ้าไม่มั่นใจเนี่ยโหวตไปถ้าไม่ใช่แพ้นะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อน แต่คือถ้ายังไม่โหวตอ่ะแล้วก็คือมีคนโดนฆ่าหนึ่งคนอ่ะ มันก็ยังแจ้งเลยมันก็ยังไม่แพ้นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่า
มันได้ยินเสียงฟันเหรอไม่แน่ใจน่าจะไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยิน
ใช่ ถ้าเกิดว่ากลัวผมเนี่ยเรา stick กันได้นะครับผมเหลืออีกประมาณ2 quest มีใครเหลือ quest บ้างครับ
หนูเหลือ2 quest เหมือนกันค่ะ
คือมันมั่วตั้งแต่มันบอกว่ากูออกมาจากห้อง O2 นะเว้ยไอ้คือมั่วแบบมั่วแบบมั่วสัสๆเลยนะเว้ย
และหยองเหลืออีก quest
ผมเสร็จหมดแล้ว
มันกล้าพูดได้ไงวะว่ากูออกมาจากห้อง O2 อ่ะ
นี่เหรอคะ
จำไม่ได้อ่ะน่าจะหมดแล้วมั้ง
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว stick ได้ครับ
มันกล้าพูดได้ยังไงวะว่าผมออกมาจากห้อง O2 อ่ะ
skip ว่าเรา stick กัน
แต่ก่อนที่พี่อยู่ห้อง
ครับ
วิชีพจรพี่อยู่ลาวาเหรอ
ก่อนหน้านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับพี่อยู่นอกห้องครับ แต่คือพยายามจะเปิดประตูเข้ามาในห้องครับแต่เข้ามาไม่ได้ครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ยินเสียงชึบมาจากไหนอะ
แต่ว่า
พี่อยู่นอกห้อง
จริงพี่แต่ว่าตอนไฟดับอะระวังนะเราต้องอยู่ด้วยกันนะไฟดับมันมองยากมาก
เพราะว่าหนูอยู่ห้องแอดมินตลอดไงหนูเห็นทุกการเคลื่อนไหวอะ
มั่วคล้ายสิไอ้นี่มั่วหนักเลยมันพูดได้ยังไงวะว่าผมออกมาจากห้อง O2 อ่ะมันพูดได้ยังไงวะ ผมงงตรงนี้แหละว่ามันพูดได้ไงวะผมออกมาจากห้อง O2 อ่ะ ต้องกดอันนี้ก่อนอ่ะ ให้เขาขึ้นไปสแกนมือ หน้าค่าสีขาวแล้ววิ่งมากับสีม่วงชิบหาย เป็นผมฆ่าสีขาวแล้ววิ่งมากับสีม่วงนะจริง แม่งโคตรแบบเนียนกริบอะผมบอกให้ เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเล่นเองนะว่าเขาจะเลือกปิดไฟหรืออะไรอ่ะผมจะไม่แย่ง ผมจะคอยปิดประตูช่วยครับ ให้พี่ปุ้ยไม่ทำปิดไฟ โอ้ย เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเขาเลือกเองครับว่าเขาจะปิดไฟหรือจะอะไร ต้องปิดไฟอ่ะพี่ปุ้ย ต้องฆ่าสีม่วงแล้วโยนให้สีขาว ต้องฆ่าสีม่วงเว้ยแล้วโยนให้ขาว จริงๆเมื่อกี้หน้าฆ่าขาวไปเลยเว้ยแล้วก็วิ่งไปรวมกับม่วงอ่ะ พี่ปุ้ยปิดไฟ ปิดไฟ พี่ปุ้ยปิดไฟปิดไฟแล้วค่ะพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยปิดไฟ ปิดไฟกูปิดให้สัตว์ พี่ปุ้ย <laughs> ฆ่าพี่ปุ้ยฆ่าแม่ง พี่ปุ้ยเข้าไป พี่ปุ้ย พี่ปุ้ย
เอาจบแล้วเหรอ
พี่ปุ้ย
ใครเป็นอ่ะ
จบแล้วจบแล้วพี่จบ
ใครเป็นอ่ะ
พี่ปุ้ยไง พี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยเป็นเหรอ
เออเนี่ย
เอ้ามันไม่มีจังหวะเลยไอสัตว์จบแล้วเหรอ